ธุรกิจเครือข่ายคืออะไร 3 องค์ประกอบสำคัญของธุรกิจเครือข่ายคือ บริษัท ผู้ประกอบการที่ต้องลงทุนจำนวนเงินมหาศาลเพื่อสร้างบริษัทที่มั่นคง จ้างพนักงานมืออาชีพ วิจัย พัฒนา และผลิตสินค้าคุณภาพ โปรโมทแบรนด์เพื่อสนับสนุนให้นักธุรกิจอิสระขยายตลาดได้ง่ายขึ้น ผู้บริโภค เครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพและรับบริการที่ยอดเยี่ยมจากนักธุรกิจอิสระ นักธุรกิจอิสระ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคและสร้างทีมธุรกิจที่ได้รับกรรมสิทธิ์ในสินค้าและบริการจากบริษัท แล้วไปกระจายสินค้าด้วยวิธีใช้ดีแล้วบอกต่อ พร้อมแนะนำวิธีสร้างงานสร้างอาชีพให้คนอื่น เพื่อสร้างเครือข่ายทีมนักธุรกิจให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มแบบไร้ขีดจำกัด โดยทั้งหมดนั้นนักธุรกิจอิสระไม่ต้องควักเงินลงทุนสร้างบริษัทเอง ไม่ต้องผลิตสินค้าเอง ไม่ต้องทำการโปรโมทแบรนด์เอง เพราะบริษัทต้นสังกัดจะดูแลให้ทั้งหมด จึงมีหน้าที่เพียงสร้างเครือข่ายเพิ่มเท่านั้น สามารถทำธุรกิจจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้แบบไม่มีภาระผูกมัด ยิ่งขยายธุรกิจได้มาก ยิ่งมีรายได้มาก หากสร้างทีมได้สำเร็จมั่นคงแล้ว จะมีรายได้ที่เสถียรเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นอาชีพที่มีทั้งอิสรภาพทางเวลา และอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง Passive Income คืออะไร บนโลกกลมๆใบนี้มีการสร้างรายได้จากการทำงานอยู่ 2 รูปแบบ แบบแรก Active Income เราใช้แรง เวลา สุขภาพ ทุ่มเทการทำงานเพื่อหารายได้ตลอดชีวิต แต่เมื่อใดที่คุณหยุดทำงาน รายได้ก็จะหยุดตามไปด้วย กลุ่มคนที่จัดว่าอยู่ในแบบแรกนี้ เช่น มนุษย์เงินเดือน ลูกจ้างทั่วไป เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของธุรกิจส่วนตัว คนหมู่มากในสังคมจัดอยู่ในหมวดนี้ แบบที่ 2 Passive Income เราใช้แรง เวลา สุขภาพในช่วงสั้นๆ ทุ่มเทเพื่อสร้างทรัพย์สิน ที่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาตลอดชีวิตในการทำงาน แต่ยังมีเงินไหลเข้ากระเป๋าได้อยู่ตลอด แม้เวลาที่เรานอนหลับ ว่ายน้ำ ปีนเขา ท่องเที่ยวต่างประเทศ กลุ่มคนที่จัดว่าอยู่ในแบบที่ 2 นี้ เช่น นักลงทุน หุ้น พันธบัตร เจ้าของลิขสิทธิ์ทางปัญญา เจ้าของแฟรนไชส์ เจ้าของเครือข่ายธุรกิจ ธุรกิจเครือข่ายจึงเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สามารถสร้าง Passive Income ให้คุณได้ โดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นลงทุนสูงเหมือนกับธุรกิจอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะปล่อยเช่าหอพักคุณอาจจะต้องลงทุนหลัก 10 ล้าน ถ้าคุณจะฝากเงินกินดอกเบี้ยธนาคาร คุณต้องใช้เงินทุนที่สูง เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยที่สูงตาม เช่น ถ้าคุณฝากเงินกับธนาคาร 1 ล้านบาท คุณจะได้ดอกเบี้ย 3,041 บาทต่อเดือน ในขณะที่ธุรกิจเครือข่าย เริ่มต้นด้วยเงินเพียงหลักร้อยในการสมัครสมาชิก แต่หากสามารถสร้างเครือข่ายทีมนักธุรกิจและผู้บริโภคที่มั่นคงได้แล้ว จะสามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋าแบบไร้ขีดจำกัด เป็น Passive Income ดูแลครอบครัวได้อีกหนึ่งทาง ปัจจุบันธุรกิจเครือข่ายจึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่อยากจะสัมผัสกับคำว่า Passive Income ไปตลอดชีวิต